หยุดทำแต่ท่าซิทอัพค่ะ ใครที่อยากได้หน้าท้องนะคะ วันนี้ดาวมีทั้งหมด 4 ท่าที่คุณสามารถทำแทนท่าซิทอัพได้เลย แล้วก็ประหยัดเวลาด้วยเพราะว่าโดนมากกว่าค่ะ เราจะใช้เวลาทั้งหมด 12 นาที ซึ่ง 4 ท่าเนี่ยเราจะทำท่าละ 1 นาทีแบบต่อเนื่องไม่หยุดพักนะคะ แล้วก็เราจะพักได้แค่ระหว่างรอบเท่านั้นก็คือ 4 ท่าเสร็จปุ๊บพักได้ 1 นาทีแบบนี้นะคะ ซึ่งก็จะไม่เกิน 15 นาทีค่ะ ท่าแรกนะคะ ก็คือจะเป็นท่า plank นั่นเอง ท่านี้นะคะ ให้เราค้างไว้เลย 30 วินาทีนะคะ พอได้ 30 วินาทีเสร็จปุ๊บให้เราดึงขาเข้ามาเป็นท่า mountain climber twist นะคะ ดึงมาแล้วก็บิด ดึงมาแล้วก็บิดค่ะ และท่าที่ 3 นะคะ เป็นท่า Spider-Man plank นะคะ โดยที่ศอกของเราเนี่ยแตะกับเข่านั่นเอง ซ้ายขวานะคะ ก็จะโดนในส่วนของหน้าท้องข้างๆ มากขึ้น และท่าสุดท้ายค่ะ เราจะ burn กันนะคะ ด้วยการทำท่า plank jack นะคะ ท่านี้ใครที่กระโดดไม่ได้ แตะไปซ้ายขวาแบบนี้ได้เลย เห็นไหมคะว่าท่าพวกนี้นะคะทำแป๊บเดียวยังเหนื่อยเลย ใช้เวลา 4 นาทีทำสักประมาณ 3 รอบนะคะ ไม่เกิน 15 นาทีค่ะ
ใครสนใจอยากลดหุ่นแบบไม่ต้องกินคลีน 100%แถมลดได้อย่างยั่งยืน คอมเมนต์ว่าเทรนนิ่งได้เลยค่ะ